ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Car Culture พื้นที่ที่ความหลงใหลมาพบกับนวัตกรรม และทุกคันมีเรื่องราวที่คุ้มค่าต่อการค้นหา หากคุณรักรถยนต์เหมือนกับเราเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับการกลับมาที่หลายคนรอคอยของโลก เอส ยู วี นั่นคือ Mitsubishi Pajero รุ่นปี สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี ธรรมดาแต่มันคือชื่อที่เชื่อมโยงกับการผจญภัย ความแข็งแกร่งและการยอมรับระดับโลกตลอดหลายทศวรรษ Pajero หรือที่บางตลาดรู้จักในชื่อ Montero คือสัญลักษณ์แห่งความอึดถึกมันเคยคว้าแชมป์ดาก้าแรลลี่มาหลายครั้งและสร้างชื่อเสียงว่าเป็นรถออฟโรดที่ทรงพลังที่สุดคันหนึ่งในประวัติศาสตร์ หลังจากถูกยุติการผลิตไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลายคนคิดว่านี่คือจุดจบแต่ Mitsubishi ตัดสินใจปลุกตำนานขึ้นมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก และคราวนี้กำลังเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ก่อน Pajero สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้แรงบันดาลใจจากภาษาออกแบบ Dynamic Shield ของ Mitsubishi แต่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบและโครงสร้างที่ดุดันดูแล้วรู้ทันทีว่านี่คือ Pajero แต่ทันสมัยกว่าที่เคยตัวถังถูกออกแบบเหลี่ยมสันแข็งแรงพร้อมความสูงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้น แผ่นกันกระแทกและซุ้มล้อขนาดใหญ่ยืนยันว่า Pajero ยังไม่ทิ้งสายเลือดออฟโรด ด้านข้างดูมีความลู่ลมมากขึ้นกว่าเจนก่อน หลังคาดีไซน์ลาดเล็กน้อยเพื่อความเป็นมิตรกับการใช้งานในเมือง แต่ยังคงความเหลี่ยมทรงกล่องที่แฟนๆชื่นชอบล้อมีให้เลือกตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นิ้ว โดยรุ่นออฟโรดจะได้ยางออลเทอเรนที่สมบุกสมบันส่วนด้านท้ายใช้ไฟท้ายเลดเรียวยาวพร้อมฝาท้ายที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์แบบปาเจโร่ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารปาเจโร่รุ่นใหม่นี้เปลี่ยนโฉมหมดจดไม่ใช่ห้องโดยสารแบบยูทิลิตี้ธรรมดาอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายสุดล้ำ มาพร้อมจอดิจิทัลขนาดใหญ่หน้าจอ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบนำทางอัจฉริยะที่สามารถแนะนำเส้นทางออฟโรดหรือเส้นทางประหยัดพลังงานตามสไตล์การขับของผู้ใช้ วัสดุภายในได้รับการอัปเกรดด้วยหนังคุณภาพสูง อลูมิเนียมขัดเงา และวัสดุรักสิ่งแวดล้อม เบาะแบบ สาม แถวตอบโจทย์ครอบครัวรุ่นท็อปจะได้เบาะนั่งคู่หน้าพร้อมระบบระบายอากาศและนวด หลังคาซันรูฟพาโนรามาและเครื่องเสียง Rockford Fosgate ระดับพรีเมียม ในด้านขุมพลังมิตซูบิชิเตรียมทางเลือกหลายแบบรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสี่สูบที่เน้นความประหยัดและสมรรถนะรุ่นที่สูงขึ้นอาจได้เครื่องยนต์ วี หก ที่แรงกว่าแต่ไฮไลท์สำคัญคือ Pajero พี เอช อี วี แบบ Plug-in Hybrid ที่พัฒนาจากระบบของ Outlander พี เอช อี วี ผสมผสานเครื่องยนต์เบนซินเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้แรงบิดมหาศาลประหยัดเชื้อเพลิงและวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้ราว ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับ เอส ยู วี ขนาดนี้ และเป็นคู่แข่งตรงกับ Toyota Land Cruiser Hybrid และ Ford Explorer พี เอช อี วี แน่นอนว่าจุดแข็งของ Pajero คือสมรรถนะออฟโรดและ Mitsubishi ยืนยันว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี เวอร์ชันใหม่ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลายตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายโขดหินหรือหิมะระบบกันสะเทือนอัปเกรดใหม่พร้อม Diff Lock และระบบควบคุมการยึดเกาะขั้นสูงทำให้มันไม่ใช่แค่ SUV แต่งลุคออฟโรดแต่คือรถลุยตัวจริงเหมือนรุ่นก่อนๆ ในด้านความปลอดภัย Pajero รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ล้ำสมัย เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองเลนระบบเตือนมุมอับระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ใช้งานได้แม้บนเส้นทางออฟโรด ราคายังไม่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าเริ่มต้นราว หนึ่งจุดสาม ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อป Plug-in Hybrid ที่อาจแตะ สอง ล้านบาทขึ้นไปทำให้ Pajero เข้าไปแข่งขันตรงกับ Toyota Prado Ford Everest และ Jeep Grand Cherokee ดังนั้นการกลับมาของ Pajero ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ แต่มันคือการฟื้นตำนานรถที่เคยเป็นนิยามขององค์การผจญภัยและการสำรวจโลก ตอนนี้กลับมาในเวอร์ชั่นที่ผสมผสานทั้งสมรรถนะ ความหรูหราและความยั่งยืนในแบบยุคใหม่ นี่คือรีวิวของ Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก แล้วคุณล่ะคิดว่า Mitsubishi ทำได้ดีพอที่จะรักษาชื่อเสียงตำนานในอดีตและพร้อมสำหรับอนาคตหรือยัง คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Car Culture เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆในโลกยานยนต์